ก็เป็นไงคุณชมกลับมาจากคานรอบนี้
มันมีอยู่วันหนึ่งที่มีข่าวชมพู่ก็คือใส่ชุดนุ่งแบบผ้าถุงผ้าเถิงลงมาแบบหอบเพชรลงมา
เออ
ก็คือเป็นเสียง Alarm ขึ้นมาเราก็กำลังจะทิ้งตัวแล้วเพราะว่างานจบแล้วเราก็อยู่ในชุดชุดนอนแล้วตอนแรกก็แบบไม่ได้ใส่กางเกงในเนาะ
เออ อืม เออเออ
ฟรีฟรีเนาะฟรีฟรีเนาะ
คือว่า เราก็ถามเอ้ยมึงมึงกูใส่แจ็คเก็ตตัวไหนดีลงไป
ด้วยลุค
ในโรงแรมเนี่ยชั้นดาดฟ้าเนี่ยเพชรยี่ห้อหนึ่งจะเหมาทุกปี
เออ
อ่าแล้วในนั้นก็จะมีเซฟมีเพชร
ว่าได้คิดเยอะเหลือเกินเลยเนี่ย
ซีโออะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นเรื่องจารกรรมนะ
ไฟติดรบแล้วนะ
เออแล้วซี ซี อี โอเขาก็เขาก็นอนอยู่บนนั้นคือเขาเขาเหมาชั้นเราก็คิดว่าเอ้ยหรือว่าแบบว่ามันเป็นแบบโอเชียนวะที่แบบว่า
อ่า
มีการ
เขาขโมย
เออมีการขโมยเพชรอะไร
เออ แล้วก็ใช้ช่วงจังหวะช่องโหว่นี้ในการเข้าไปขโมย
อะไรอย่างงั้นแล้วเราก็มองขึ้นไปเราก็เห็นกาดเขาก็คือยืนอย่างนี้กันอยู่นะไม่มีใครลงนะ
ก็คือข้างบนน่ะเพนท์เฮาส์ของยังอยู่ครบแต่เพชรนางมันไปแล้วนะ
ไปแล้วจ้ะ
ไม่ใช่แล้วตัวเองแล้วก็คือระหว่างทางคือลงไปจะถึงแล้วก็คือนึกขึ้นมาได้ว่าเพชรเพิร์ดเงินอะไรเงี้ยคืออยู่ในเซฟหมดเลย
เออ